สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้วันดีนะครับฤกษ์งามยามดี วันนี้ ได้ฤกษ์ดีนะครับเอา อาจารย์มาทำพิธีขึ้นเสาเอก นะครับ ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับงานนี้ก็ ดำเนินการต่อนะครับกับการที่ สั่งปูนนะครับสเต็ง240นะครับ มาเท footing เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วของโครงการนะครับชโนทัยโฮม1เสร็จไปแล้ว นะครับตอนนี้ต่อกันด้วยที่ชโนทัยโฮม2นะครับ ซึ่งอยู่ไม่ห่างกันเลยนะฮะตรงนี้มองเห็น โครงการที่1นะครับห่างกันไม่ถึง100 เมตรนะครับ สำหรับใครที่สนใจ นะครับ ก็ลองแวะเวียนกันมาดูนะครับโครงการนี้มี6หลังนะฮะ มี3แบบ3ราคาให้เลือกกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ 1,490,000 เท่านั้นเองนะครับ ใครที่มีความ สามารถที่จะกู้ขนาดไหน นะครับเงินเดือนไม่เยอะนะฮะซื้อ 1,490,000 ก็ได้นะครับ เงินเดือนดีหน่อย 15,000 ขึ้นไปก็ มีอีกราคาหนึ่งเพิ่มขึ้นนะครับ 2-3 step 3แบบ3ราคานะครับก็ โครงการนี้เราพยายามสร้างให้ได้เสร็จ รวดเร็ว นะครับอย่างหลังนี้สัญญาไว้ก็ไม่เกิน4เดือนนะครับแต่ยังไงสัก3เดือนต้องเสร็จนะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับก่อนที่เราจะเท footing นะครับว่าเรา ได้ เตรียมการ นะครับ ขุดหลุม แล้วก็เข้าแบบ แล้วก็เทลีน นะครับ ก่อนที่เราจะเท footing แล้วเทลีนเมื่อวานตอนเย็นเรียบร้อย นะครับ เพื่อที่จะ เข้าแบบ เทลีนปุ๊บก็เข้าแบบ นะครับหลังจากนี้วันนี้เราก็ มาขึ้นเสาเอกปุ๊บ เสร็จพิธีก็สั่งปูนนะครับสั่งปูน มาเท footing ต้องให้เสร็จ ภายในวันนี้นะครับเสร็จเท footing เสร็จแน่นอนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาทักทายกันนะครับเพราะว่า แสงแดดนะครับแสงแดดนั้นแรงมากนะครับมองไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ มองไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยกันแล้วกันนะครับที่ไม่ได้ทักทายกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่า ทีมงานช่างของเราเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการ วางตะแกรงนะครับเกี่ยวกับ หาจุด center นะครับแล้วก็มีปูนนะฮะมีลูกปูนรองนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตะแกรงนั้นติดกับพื้นดิน นะครับถ้าติดกับพื้นดินแล้วก็จะมีปัญหานะครับอย่างนี้เราต้องกำชับ เราต้อง เน้นโฟร์แมนนะครับให้ ตรวจสอบให้ดีนะครับก่อนที่จะเทต้องได้รับความเรียบร้อยนะครับเทลีน นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ แสงแดดนั้นจ้านะฮะแต่ มองคอมเมนต์ไม่เห็นนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ ได้ละนะครับ ทำไมมันมืดๆแบบนี้ ต้องขออภัยนะครับ แสงไม่มีเลย มืดว่ะ
แต่ในเพศหมอมืดไง หัวมหันค่ะ
เนี่ย ดูดิเนี่ย
หันก่อน
ต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่าการเตรียมการ นะครับที่จะเทฟุตติ้ง นะครับต้อง วางตะแกรงให้ได้ center ยังไงนะครับ นี่นะครับ จริงๆนี่เราเทลีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าบังเอิญว่าเวลาราดน้ำเข้าไป มันก็ จะเห็น มีสีแดงๆก็คือเหมือนกับดินมันเป็นน้ำดินนะครับน้ำดินนะครับ นะฮะ จริงๆแล้ว แบบนะฮะที่เราจะต้องใส่สี่ด้านนะฮะถ้าเกิด เราขุดหลุมไม่ได้ระดับนะครับแต่บังเอิญว่าที่นี่ ใช้แต่ง ตัวดินนะฮะเป็นแบบไปในตัวไปเลยนะครับอันนี้ทีมงานช่างเขา ไม่ กลัวสิ้นเปลืองเกี่ยวกับปูนก็สามารถที่ทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วทีนี้มาดูความหนานะฮะความหนาของการเท นะฮะเราเท25นะครับคูณ เมตร20นะครับ สเต็งปูน นะครับก็เป็นปูนสเต็ง240นะครับ อย่างเมื่อวานก็ได้บอกไปแล้วนะครับเกี่ยวกับความลึกความกว้างของหลุมนะฮะ ต้องให้ได้ระดับ นะครับลึกลงไปจาก พื้นดินปกติ1เมตร20นะครับเมตร20นะครับความกว้างก็เมตร20นะครับ อันนี้คือเสาเอกนะฮะ ที่เราตั้งไว้นะครับ นี่นะเท ให้ได้ความหนาของปูนนะครับความหนาของปูน นะครับให้ได้ขึ้นมา25นะครับ กว้างสี่เหลี่ยมนี้เมตร20คูณเมตร เมตร20คูณเมตร20สี่เหลี่ยมนะครับและความหนาของปูนนั้น25นะครับอันนี้เราเทหนานะฮะอันนี้เขาเรียกฟุตติ้ง นะครับ นี่คือความแข็งแรงของชโนทัยโฮมนะครับที่เราเตรียมการนะครับ วันนี้เสร็จนะฮะวันนี้เสร็จเลยนะครับมาดู location นะครับบริเวณนะครับอากาศดีนะฮะนี่ โครงการหนึ่งนะครับอยู่ด้านหน้าตรงนี้ นะครับห่างจากตรงนี้ไปน่าจะประมาณ70 เมตร นะครับถือว่า location ได้วิวธรรมชาติทุ่งนานะครับ ได้วิวดีนะครับ ต้องขออภัยนะครับ กลับมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการที่จะปรึกษานะครับต้องการที่จะ ทำบ้านอยากจะสร้างบ้านบ้างนะครับแต่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ นะครับ ยินดีนะครับยินดีแบ่งปันเก็บความรู้ให้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับกฎหมายเหมือนกันนะครับอย่างเช่นระยะห่างระยะล่นอย่างตรงนี้นะครับมันต้องรู้นะครับมันต้องรู้ นะครับไม่ใช่ว่าไป มีพื้นที่ไปปลูกติดกับพื้นที่บ้านคนอื่นเขานะครับโดยที่ไม่รู้เรื่องพรบครอบคลุมอาคารนั้นก็จะมีปัญหาในภายหลังนะครับ ใครต้องการที่จะ อยากจะทำธุรกิจอสังหาบ้างก็ ทักทายกันเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับเราก็จะ รู้จักกันนะครับเราก็จะให้คำปรึกษากันนะครับยินดีที่จะแบ่งปันเกร็ดความรู้ที่เรามีนะครับให้กับ เพื่อนๆ ที่อยากจะสร้างบ้านบ้างอยากจะทำธุรกิจนี้บ้างนะครับก็ปรึกษากันได้นะครับถ้าไปเรียนคอร์สหนึ่งก็แพงนะครับ เรียนคอร์สหนึ่งก็หลายหมื่นทีเดียวนะครับบางอาจารย์นะครับ ฉะนั้น เราไม่ค่อยมีทุนตรงนี้นะครับศึกษาไปในตัวดูคลิปของเรานะครับหลายช่องทาง นะครับไม่ว่าจะ ทางเพจ บ้านสวยด้วยมือเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube นะครับชโนทัย ชาแนลนะครับติดตามนะครับผมจะบอก ขั้นตอนและวิธีการทำบ้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มแรกการตีผังหาระดับการขุดหลุมนะครับระยะห่างระยะร่นนะครับผมก็จะคอย แบ่งปันเกร็ดความรู้นี้ให้กับทุกคนเรื่อยๆทุกวันนะครับ ฉะนั้นความรู้นี้ก็ มันดูเอานะครับแล้วก็ เวลาทำจริงๆไม่เข้าใจก็สามารถที่จะสอบถามมาทางเราได้นะครับยินดี แบ่งปัน เกร็ดความรู้นี้ให้กับทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้วันละนิดละหน่อยแล้วกันนะครับมากไปก็ไม่ดี นะฮะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม